เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่กำไรชีวิต ขอเชิญร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่เทศมหาชาติและทอดกฐินสามัคคีระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีวันลอยกระทงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดป่าเหล่า ตำบลเขาบางแกรก อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี มหรสพจัดเต็มคุณภาพ
เจริญสุขกราบทุกทุกท่านที่มาร่วมงานบุญใหญ่วันนี้
กำหนดการงานเทศมหาชาติและทอดกฐินสามัคคี วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา เจ็ดนาฬิกา เดินคาถาพัน เวลา เก้านาฬิกา ตั้งองค์กฐินสามัคคี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ร่วมฟังเทศมหาชาติชาดกทั้ง สิบสาม กัน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐิน วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกา แห่องค์กฐินสามัคคีรอบอุโบสถ เวลา เก้านาฬิกา ร่วมพิธีถวายองค์กฐินสามัคคี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีวันลอยกระทงกลางคืน รำกันให้เต็มที่ เต้นกันให้สุดมัน กับรำวงย้อนยุคแม็กมิวสิกอุทัยธานี
ตัวน้องนั้นเดินแล้วไม่ดูกลีไกลทำไมมาสาวเอ้ยมองหน้าสบตายิ่งเกิดเขินยิ่งสบตายิ้มมาแล้วก็แลงเมิน
เมื่อสบตายิ้มมาแล้วแกล้งเมิน
เหมือนดังชวนเชิญแล้วจะให้พี่นี้นั้นตามไป
และทำบุญลุ้นโชครับของรางวัลมากมายกับตักไข่มัจฉาผาโชค อย่าลืม เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่กำไรชีวิตขอเชิญร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่เทศมหาชาติและทอดกฐินสามัคคีระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีวันลอยกระทงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดป่าเหล่า ตำบลเขาบางแกรก อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีงานบุญปีนี้จัดยิ่งใหญ่พลาดไม่ได้